สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ ออกมาย่างบัดนี้ สวัสดีดูพี่สม
สวัสดีจ้า
<laughs> มาย่างกับสองคนพี่น้อง อากาศดีแฮงมื้อนี้ ย่างในสวน เบิ่งดูสีเขียว อากาศดีเนาะค่ะ ย่างหาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าเมือกินค่ะ บ่ได้เอาไว้ขากล้องมา ดอกไม้งามๆ พี่น้อง สมแล้วก็ว่ามันดอกคาโมไมล์บ่ <laughs> เฮาสิเก็บไปตากเด้พี่น้อง เฮาสิเก็บไปตากตั๊ว มันแม่นดอกคาโมไมล์ <laughs> สีขาวๆ แม่นบ่ล่ะ ดอกไม้แหละ แต่เฮาบ่ฮู้ว่าดอกอีหยังเนาะ คันแม่นก็เก็บไปตาก ไปซ่า หน้าซัมเมอร์ก็สีเขียวแบบนี้แหละพี่น้อง คันแดดออกดีก็แฮ่งอากาศแฮ่งสิงามคักเนาะค่ะ เพิ่นน่ะเพิ่นเช็คเบิ่งดอกไม้เด้อ บ่ได้เช็คหยังเด้อค่ะ ต้นไม้พี่น้อง ซัมเมอร์ก็เป็นสีเขียวขจีเลยเด้ ต้นไม้ใหญ่ๆ บ่ อ๋อ คือไปลี้ในหลืบเขาจะเนาะ ว่าผู้สาวพี่น้องเอ้ย ว่าพื้นผู้ว่าผู้สาวเขาเจ้า อยู่ในหลืบ ก็สิว่าเฮาล่ะ <laughs> สิว่าเฮาย่างมาหยังทางพี้ เดี๋ยวขัดจังหวะแท้ สิว่า นี่เด้ดอกอันนี้ คือดอกอีหยังคืองามแท้
ดอกกันที่เอาออกไปอันนั้นไง
งามดีเด้อเนาะ เป็นหญ้าแบบ
พี่น้องตัวที่ตุ๊ก ใช่หญ้าป่าแล้ว
อ้ายตุ๊กตัวหั่น เป็นหยัง อ้ายตั้งหีดนี่แหล้ว
เก็บไปใส่อันนั้นแม่ตุ๊ก ไปใส่น้ำกันกับอันนั้น คริสต์มาสแหม
เก็บเอาได้ไหม งามดีเลยเนาะ
ตุ๊กเก็บไปแม่นำ
ก็สิบ่โลนก่อนบ่
จักแล้ว
เอาเก็บเอาซั่น
ต้นน้อยมันตัว
ยังสิถ่ายดอกไม้ นี่เด้ นี่เด้ แม่นต้นขี้เหล็กบ่นี่ บ่แม่นหรอวะ
สิถามแม่ไก่ว่ามันคาโมไมล์บ่ คันมัน
มันก็คล้ายๆ เนาะ มันคันเบิ่งผิวเผินมันก็สิแม่นล่ะเนาะ
คันแม่น
แต่ว่าก็เฮาบ่ฮู้จัก
คันแม่นก็สิเก็บเอาเนาะ เก็บเอาไปตากแม่ตุก
แม่นแล้ว จั่นดอก มื้ออื่นจั่งมาอีกก็ได้ <laughs> หาคำตอบลาวก่อน มื้ออื่นจั่งมาเก็บอีกก็ได้ คันแม่น
ไปให้มัน
ไป ไปย่างนะพุ้นเฮา ย่างพุ้นเบิ่งดู สะออนพี่น้อง หญ้าเขียวคัก ช่วงซัมเมอร์นี่ สวนสาธารณะบ้านเขาก็
ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเล่น
กว้างคักอีหลี
คันเอาลูกมานำก็สิได้
บ่ได้อั่นชวนลีออนมานำเด้ <laughs> ลูกก็ซ้อมดนตรีอยู่บ้านค่ะ เราบ่ได้พามานำ มาสองเฒ่าสองคนนี่แหละ <laughs> มาสองเฒ่า เบิ่งใบผักเสี้ยนพี่น้อง จั่งผักเสี้ยนบ้านเฮา เก็บไปคั้น เฮ็ดเป็นส้มผักเสี้ยน
มันหอม
แซ่บอยู่เด้ค่ะ
มันหอมเหมือน
เราไปคั้นแล้วรอบหนึ่ง อันนี้หม่องที่เรามาเก็บนะคะ ใบอ่อนดีดี เห็นไหม ไปคั้นผสม นี่ก็ตำบักหุ่งซื่อๆ ได้บ่เนี่ย
หอม มันหอม กินได้บ่
กินได้ตัวเนาะ มันบ่ได้ขมบ่แม่นติ แต่เฮาคั้นมันก็ยังแซ่บ
มันบ่ขม มันบ่ขม
กินได้แล้ววะ อ่อนดีดี ใบอ่อนดีดีพี่น้อง
มันบ่ขม
ตอนมีตอนเช้า อันนี้ก็สิเป็นตลาดละพี่น้อง <laughs> ตลาดทุกวันเสาร์เขามาขายอหย่างละเป็นเต็นท์กางยาวไปฮอดพุ้นเด้อ ตลาด เบิ่งตลาดเด้อพี่น้อง อันนี้เขาขายอหย่าง ตลาดมาขายแบบนี้อาจจะบ่แพงปานใดค่ะ แตงโมค่ะนี่แตงโม ส่วนแตงโม แตงโมก็มี มีเบิดเลย แม่นผักคะน้าบ่
กะเพราแม่ละ 5 ลูก
หืม ห่อละ 5 บาท 5 ยูโรบ่ นี่บักอึ คนหลายอีหลีพี่น้อง นี่หน้าสวนเลย
หืม
หืม
อุ้ยบ้านหอมจะไม่แค่นผู้ใดนี่
พี่น้องคนหลาย จาก อันพวกเอื้อนสบู่หอมอิหยังล่ะมั้งผสมเนี่ย หอมยาหอม หลายร้านค่ะ คนหลาย มีหลายร้าน มีชีสพี่น้องขายเป็น สิ้นเนาะค่ะ คนหลายอีหลี นี่คืออิหยัง เขาเก็บแน่แล้วเนาะ บ่าย 4 โมงแล้วเด้ บางคนดูพี่น้อง อากาศดีมั้ยเนี่ย <laughs> มา ปาดคนหลายอีหลี นี่ขนมปัง ร้านขนมปัง คนหลาย อันนี้น่าสิเป็นเค้ก ร้านเค้ก ร้านเค้ก ร้านกาแฟ อ๋อของสดเขาเก็บแล้วกุ้ง เขามาบ่ทันผสม ฮะ เขาเก็บไปแล้ว กุ้งโอ้ยมาบ่ทันพวกหมึกกุ้งแหม นั่น อิหยังไหว้บ่เนี่ยผลไม้น้ำผลไม้ ไปเบิ่งจุดสุดพุ่นเนาะพี่สมเฮาแล้วค่อยย่างออกทางพุ่นเนาะ มีทุกวันเสาร์ละมั้งเนี่ยเนาะ บ่โอ้ยเฮามาช้าพุ่นเนาะ เขาเก็บแล้ว มาลอยกัดดากเขาได้ <laughs> อันนี้ไส้กรอกผสม มาพี่
ยางสวน
เป็นหยังเราบ่ได้ข้าม เราบ่ได้เข้าแถวคิวเนาะ เราย่างผ่านซื่อ คนหลายอีหลีพี่สม
แดดร้อน แดดไหม้เลย
มาแต่พู้นเด้อ ไกลคัก ฟังแต่ฟังพู้นเนาะ อากาศดีนะ คนเต็มเลยพี่สม ไปหาเบิ่งผักต่อบัดนี้ ถ่ายวิดีโอไปพร้อมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ไปทางนี้บ่เฮา ทางนี้แหละ
นี่ นี่เห็นบ่ อันคันสิเก็บก็เก็บประมาณมันสิไปยาวเท่าเดิม
บ่ปีนขึ้นดอกมั้งเนาะ คลองน้ำเป็นตามีกะปูน้อยแท้
ใส่
<laughs> จักแล้ว เป็นบ้านเฮานี่ลงไปหาแงะเลยนี่เนาะ แงะหากะปู
แต่ว่ามันบ่มีหยังจะเห็นเนาะ
บ่มีดอกพี่สม
ปลาน้อยก็บ่มี
ปลาน้อยก็ยังบ่มี คลองน้ำเนาะ โอ้ย เป็นหนองเป็นน้ำดีเนาะฝนมันตกเด้เมื่อคืนนี่ น้ำเพิ่นเลยหง แม่นบ้านเฮานี่ หาสอนปลาน้อยแล้วเนาะ แม่นบ่
แม่น
ปลาซิวปลาอีหยังแหละสอนปลาน้อยเขียดมาหมกแล้ว
แต่ว่าอยู่นี่บ่มีเลยเนาะ
เมืองน้ำเต็มฝนมันตกแห้งเมื่อคืนนี่ เมื่อเช้านี่ก็ตกอยู่แต่ก็บ่แห้งปานใด ตกฮอดเช้าเลยเนาะ มักแต่ช่วงซัมเมอร์นี่แหละ เป็นสีเขียวคัก อากาศร่มรื่นดีเด้ เบิ่งดู ถ่ายเบิ่งดูเบิ่งในกล้องดู
งามเนาะ
งามแท้เบิ่ง
เล่นทางพี่ ไปย่าง มองหันมันเป็นโพงไปหันเนาะ ที่เฮาย่างเฮาไปทางไหนวะ เฮาอ้อมไปทางพี่ดีกว่าปะ
ไปสิ
เฮาก็ย่าง
แดดเนาะ แดดอุ่นเลยแหม ดูพี่น้องออกมาก็สิเป็นทุ่งหญ้ากว้างเด้อหม้องนี้ บรรยากาศดีคักเด้อหม้องนี้ วิวดีว่าต่อไป ถือถุงแดงเวินเวินเวินเด้ เพิ่นหาเก็บหยัง <laughs> ถุงแดงสาวถุงแดงเด้อนี่ หาเก็บผักพี่น้อง เสิร์ชเบิ่งเอาเก็บผักอหย่างที่มันกินได้ กินกับตำหุ่งกินกับลาบกับป่นก็ว่าไป ผักฝรั่ง เบิ่งดูแดดดีคักมื้อนี้
โอ้แดดร้อนคัก
อุ่นเด้
อากาศดีเนาะ
อากาศดีลมว่อยๆบ่ถึงกับร้อนเนาะ
มันมีอุ่นๆนี่ ว่านเราก็มานี่ล่ะ แต่พอมา
มาหาโม่หรอบอกว่าเลย
5 โมง ไปเบิ่งหันไป
ไปยัง ได้เลยเด้อพี่น้อง มองสิย่างกลับทางนี้ล่ะค่ะ ย่างกลับทางนี้ก่อนเด้อ น้ำเด็กเด็กเล็กน้อย คนเต็ม